สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ผมว่าจะมาจ่อมปลานะครับ วันนี้ก็จะมีเป็นปลากระป๋องนะครับ แล้วก็
อาหาร
ทั่วไปนะครับ เป็นอาหารตกเหยื่อธรรมชาตินะครับ ผม แต่ว่ามันคือว่าแบบว่ามันเกิดเหตุผมบ่ได้ตกปลาครับวันนี้มันมีน้องหมาตัวโกนมานะครับคือผมต้องจำเป็นเทปลากระป๋องให้มันกินนะครับ
ก็คือ
เพราะว่าความสงสารมันครับผมสงสารน้องหมามันนะครับ ผมก็ได้เทปลากระป๋องให้มันนะครับ เพราะว่าแล้วก็ได้ซื้อข้าวเหนียวมา10 บาทนะครับ เพื่อมาจิ้มให้มันกินแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ นี่นะครับ มันก็มีประมาณ2 3 4 ตัวนะครับเนาะ
ฮะ
แล้วมันแบบเอ็นดูมันนะครับหันมันโตยก้นมาตะนกตะนกผมก็เลยตัดสินใจที่ปลากระป๋องให้มันกินนะครับ
เดี๋ยวอยู่ดี
นี่ครับ แต่ละตัวมันก็ หิวขนาดนะครับผม
มา
เนี่ยครับ
ตัวไหนตัวนู้นตัวนู้น
แล้วก็ลูกกันกินแย่งกันกินนะครับนะเนี่ยผมก็สงสารมันนะครับ
เฮ้ย
ผมก็จิ้มน้ำปลากระป๋องให้มันแต่ละตัวแต่ละตัวกันก็คือว่าปลากระป๋องนี่ผม้ก็จิ้มกับน้ำให้มันนะครับก็
นู่น ฮะ เฮ้ยตัวนู้นก่อน โอ ตัวนู้นมาได้แล้ว
มีจีนติดน้อย บางตัวก็ได้กินจีนบางตัวก็ได้กินข้าวกับ น้ำปลากระป๋องเนาะ <laughs> คนละน้อยคนละปั้นคนละปั้นนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นแม่มันแม่มันก็บ่ค่อยกินอะไรครับเนี่ยมันอวงลูกส่วนลูกมันก็จะกินอย่างเดียวนะครับบางแต่ขบมือโอ้ผมเอาปลากระป๋องวางเหี้ย
เฮ้ย
ผมเอาปลากระป๋องวางมันจะมาลู่ขบกินปลากระป๋องผม ผมเอาไม้แส้ไล่ฟาดมันกึดไปกึดมาถ้าจะบะจอมแล้วป่าผมก็เลย เอาปลากระป๋องเทให้มันกินเถอะเนาะครับเนาะ เอ็นดูมันเนาะมี2-3 ตัวเนาะมันน่าจะหิวข้าวมันไปเล่นน้ำมานะครับพอแต่ครับมันเปียะมดเนี่ย <laughs> มันตึงเปียะตั้งแต่
ไม่กินอ่ะ
ตัวลงมา
ตัวนู้นไม่กินอ่ะ
อันนี้นะครับ ถ้าจะเล่นน้ำมาใหม่แล้วก็มันหิวแล้วก็เลยวิ่งตัวโก้นมายกยกผมก็เลยมามีปลากระป๋องแล้วผม
เอา
ก่อนหน้าครับ
กินดุมากเลย
ผมก็กินไปหน่อยแล้วอีนะ กินไปหน่อยนึงแล้วผมก็แบ่งให้มันเขาหน่อยเขาหน่อยจีน้ำให้มันนะครับเนี่ยครับบางตัวก็กิน
ครับ
กี่จะกินแถวมือผมว่าครับบางตัวนะครบแถวมือนะครับบางไอ้สองตัวตั้งขวาหันมันก็ได้กินอิ่มละแต่ตัวตั้งซ้ายนี่มันบ่ค่อยอิ่มนะครับลูกแม่มันกินตลอดนะครับบอกปอกับบอกปอปิดจบคลิปนี้แล้วมันก็แยกย้ายนะครับ
ตัวนะ แต่พอ
มันก็ไปนอนคนที่คนต่างมันก็อิ่มไปแล้วถ้าจะอิ่มเข้าหนึ่งบาลาก้า10
กินดีว่ะ มันครับ
บาท4ตัวเนี่ยมันถ้าจะอิ่มไปแล้วครับ
พอแล้วอย่าไปตกปลาพอแล้วไอ้หนูไม่กินอ่ะ ตัวนั้นไม่กินอ่ะ พอ
โอเคนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเข้าหมดแล้ว พอ
ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ สวัสดีครับผม
เฮ้ยตัวนี้มึงไม่ได้กินนะเฮ้ยมา เร็ว